สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเด่นเรื่องเฮงที่แต่ละลัคนาราศีพึงจะได้รับจากอิทธิพลของดาวตรีเทพทั้งสามดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักๆที่เกิดขึ้นในเชิงบวกนะคะสิ่งที่แต่ละลัคนาราศีได้รับจากดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์จะมีอะไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เมื่อดาวใหญ่สามดวง ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างมาก จะส่งอิทธิพล จะส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อแต่ละลัคนาราศี โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกันย์ คุณจะได้รับอานิสงส์จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เรียกได้ว่าเป็นช่วงดวงชะตาฟ้าเปิด เป็นช่วงที่โชคชะตาจะหนุนนำคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เรามาเจาะลึกกันเลยนะคะว่า ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับอิทธิพลด้านดี ด้านเฮง ด้านปังอะไรบ้าง จากการเคลื่อนย้ายของดาวใหญ่ทั้งสามดวงนี้สมัยขอเริ่มต้นพิจารณาดาวพระราหูก่อนเลยนะคะ ดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีค่ะดาวพระราหูนะคะ เปรียบเสมือนดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เปรียบเสมือนความพลิกผันความลุ่มหลง การเดินทางเทคโนโลยี มายากลโกง การหลอกลวงค่ะ แล้วก็ยังหมายถึงการปกปิดซ่อนเร้นด้วย ความหมายของดาวพระราหูนั้นมีกว้างมากๆนะคะ แถมดาวพระราหูยังถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในบ้านเกิด เรือนเกิดของตัวเองและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ราหูเข้มแข็งมากค่ะ ให้ผลดีโดยเฉพาะกับเรื่องของการงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องกับการตลาดการออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ชาวลัคนาราศีกันย์หยิบจับทำงานเหล่านี้ มักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีได้รับการตอบรับกลับมาอย่างคุ้มค่ากันเลยทีเดียวค่ะ งานใดที่คุณเคยหยิบจับทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันนิ่งๆ ไม่มีความกระเตื้อง ไม่มีความคึกคักนะคะ มันอาจจะกลับมาคึกคัก หรือมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณคาดไม่ถึงกลับกลายเป็นว่าในช่วงที่ดาวพระราหูเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ อุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวทุกข์ใจหนักใจ อาจจะสามารถพลิกให้เป็นโอกาสทองของใครหลายๆคนก็ได้ค่ะในจังหวะที่ดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริ ชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเกณฑ์เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญ เป็นโปรเจกต์ที่โดดเด่นขององค์กรหรือหน่วยงานคุณและคุณต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบทำงานงานนั้นนะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้เฉิดฉายค่ะ ผู้คนจะเห็นถึงศักยภาพ ผู้คนจะเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหากชาวลัคนาราศีกันได้โอกาสใดเข้ามาในชีวิต คุณจงทำโอกาสนั้นให้เต็มที่ มันจะยิ่งมีเกณฑ์เฮงแล้วก็ก้าวหน้าอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีกันท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยี ดิจิทัล การตลาดออนไลน์ ศิลปะ หรือว่าสินค้าที่ทันยุคทันสมัยนะคะ สมัยก็มองว่าจะยิ่งเฮงขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าธุรกิจหรือว่าการงานเหล่านี้ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์ดีกับชาวลัคนาราศีกัน ในจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวพระราหูโคจรเข้มแข็งนะคะ แน่นอนค่ะ คุณอาจจะมีการเจอกับอุปสรรคศัตรูคู่แข่ง เจอกับคนที่ไม่ถูกจริต เจอกับคนที่ไม่หวังดีกันบ้างนะคะ แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะ ศัตรูคู่แข่งหรืออุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นช่องทางหรือเป็นหนทาง ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้เฉิดฉายก็ได้นะคะ การที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตาจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากการต่อสู้ฝ่าฟันหรือเผชิญหน้ากับปัญหา รวมไปถึงการเผชิญหน้ากับอริศัตรูด้วยนะคะ จะไม่มีฮีโร่เกิดขึ้นถ้าไม่มีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้นก่อน ดังนั้นชาวกันหลายคนหลายท่านนะคะ จงใช้จังหวะนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันไม่ควรกลัวกับการเปลี่ยนแปลง เวลามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่ากลัวอย่ากังวลอย่าเป็นทุกข์นะคะ ขอให้มองว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือโอกาสที่จะนำเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกันค่ะ ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกัน ดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวแห่งครู เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรู้บุญกุศลโชคลาภ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าดาวบุญดาววาสนา เมื่อเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันมีความโดดเด่นด้านชื่อเสียง โดดเด่นในแง่มุมของการทำงานอย่างมั่นคงค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงใด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมใดหรือสายงานใดล้วนแล้วแต่จะได้รับการยอมรับมีเครดิตมีชื่อเสียงดีมากเลยทีเดียวนะคะแล้วการที่ดาวพระพฤหัสบดีเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกันในครั้งนี้งานจะมีเกณฑ์ขยับขยายงานจะเติบโตโชคจะเข้าข้างคุณผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาชาวกันหลายคนหลายท่านจะได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งจะได้ปรับเงินเดือนหรือบางคนได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่คุณอยากไปนะคะย้ายไปอยู่ในสาขาที่ใกล้บ้านคุณย้ายไปอยู่ในจังหวัดที่สามีคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันคือมันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเอื้อประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างมากใครที่ทำธุรกิจกิจการมีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะเกิดโปรเจกต์ใหญ่หรือมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณเอามาขายนะคะหรือชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะไปสู่ช่องทางหรือลู่ทางอื่นๆบ้างก็มีโอกาสดีค่ะที่จะเจอกับงานดีเงินเดือนสูงที่จะเจอกับงานที่ถูกจริตเจอกับงานที่สบายใจเจอกับงานที่คุณอยากทำเจอกับงานที่ใช่ประมาณนั้นหรือบางคนนะคะทำอยู่ที่เดิมค่ะไม่ได้โยกย้ายไปไหนแต่เป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณมีโชคลาภจากคนที่อาวุโสกว่ามีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจจะคอยหนุนหลังหรือสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกันจะมีชื่อเสียงโดดเด่นมากขึ้นด้วยนะจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมีคนกล่าวถึงมีความโดดเด่นในวงสังคมนะคะได้รับการยกย่องได้รับการสรรเสริญแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีกันคุณมักจะมีเสน่ห์ในการทำงานอย่างมากนะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณค่ะมีทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามมาคอยชักชวนมาคอยเอ่อชักนำให้คุณไปทำงานด้วยหรืออยากจะร่วมงานกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อย่างมากเลยทีเดียวอย่างที่สมัยได้อธิบายไปเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้นะคะ คุณจะหยิบจับทำงานอะไรความสำเร็จมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแค่คุณทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถและต้องรู้จักใช้วาจาอย่างสุภาพและต้องปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวอย่างมีวุฒิภาวะรับผิดชอบงานอย่างเต็มที่อย่าละเลยงานเล็กๆน้อยๆนะคะอย่ามองว่าเมื่อดาวพระพฤหัสมันหนุนแล้วคุณจะทำอย่างไรก็ได้ไม่ใช่นะมันจะเป็นการหลงละเริงเลยเพราะฉะนั้นมันอาจจะเปลี่ยนพาคุณไปสู่จุดที่แย่กว่าเดิมก็ได้ดังนั้นต้องระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีด้วยนะคะ สำหรับดาวดวงถัดมาคือดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีกันถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของดวงชะตาได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะเมื่อดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะมาเล็งลัคนาราศีเกิดในมุมของความเป็นปุตตะก่อนนะคะชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีวิธีการมองความรักที่เปลี่ยนไป นะหรือว่าความสัมพันธ์การใช้ชีวิตกับคนรอบข้างอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง และถ้าในถ้าเป็นมุมในแง่ของดาวพระเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์ดาวโทษทุกข์ที่โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดมันหมายถึง ชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเรื่องหนักเรื่องใหญ่ที่คุณจะต้องดูแลต้องรับผิดชอบเพราะดาวพระเสาร์คือดาวแห่งความอดทนนะฮะดาวที่เกี่ยวข้องกับบททดสอบดาวที่เกี่ยวข้องกับวินัยดาวกรรมเก่าเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิมาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดก็ต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของคนรักคู่ครองหุ้นส่วนแล้วก็ความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเน้นไปในด้านบวกด้านดีสมัยก็มองว่าด้านดีมีไม่น้อยค่ะแม้ว่าดาวพระเสาร์จะเป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่เป็นดาวปุตตะเพราะฉะนั้นดาวปุตตะเมื่อเล็งลัคนาราศีเกิด คุณนะคะที่คบหาดูใจกับใครมานานจะมีเกณฑ์วางแผนแต่งงานจะมีเกณฑ์สร้างบ้านหรือซื้อบ้านด้วยกันจะมีเกณฑ์ซื้อที่ดินด้วยกันได้ของชิ้นใหญ่มาครอบครองกับคู่ได้รถคันใหม่ปรึกษากันกับคนรักคู่รักนะคะว่าจะแต่งงานกันหรือจะซื้อรถร่วมกันหรือจะลงทุนธุรกิจร่วมกันมันจะมีการปรึกษาหารือกับคนรักคู่รักมากขึ้นชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดอยู่อาจจะมีเกณฑ์เจอกับคนที่ใช่แต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาอย่างช้าๆนะคะจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอย่างรีบเร่งรีบหรือหวือหวาอะไรจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันหรืออาจจะเพิ่งเริ่มทำงานด้วยกันเพิ่งทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่มจากจุดเล็กๆของชาวลัคนาราศีกันนี่คือในมุมของคนโสดนะส่วนใครที่เคยผิดหวังกับความรักมาก่อนในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิด คุณจะมีสายตาที่แหลมคมมากขึ้นในเรื่องของการมองคนนะคะคุณจะได้เรียนรู้ได้เยียวยาจิตใจเติบโตขึ้นมองถึงสัจธรรมของความเป็นจริงในชีวิตได้ดีขึ้นยอมรับหรืออาจจะปลงอาจจะปล่อยกับสถานการณ์บางอย่างได้ง่ายขึ้นแบบนี้ก็ได้มันมีสภาวะของความมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะเมื่อดาวพระเสาร์มาเล็งลัคนานะคะและชาวลัคนาราศีกันคะเมื่อดาวพระเสาร์เล็งลัคนาราศีเกิดคุณอาจจะได้รับกับทรัพย์มรดกชิ้นใหญ่ชิ้นโตบางคนได้ซื้อของชิ้นใหญ่มาครอบครองหรือบางคนนะคะก็อาจจะได้รับมรดกจากทางบ้านหรือบางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคอย support แบบนี้ก็ถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างชาวลัคนาราศีกันต้องใช้สติใช้เหตุและใช้ผลทุกอย่างต้องทำแบบตรงไปตรงมาไม่ควรซิกแซกไม่ควรที่จะไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งสีเทาและอย่าพยายามหลีกหนีปัญหาต้องพยายามแก้ปัญหามุ่งเข้าสู่ปัญหาเพื่อที่จะได้แก้มันอย่างตรงจุดทำให้เรื่องราวทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคงได้นะคะชาวกันต้องใช้สติแล้วก็ใช้เรี่ยวแรงหน่อยนะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์เล็งลัคนานะคะอาจจะมีเรื่องหนักเรื่องทุกข์ใจเข้ามาบ้างแต่สุดท้ายมันจะคลี่คลายได้ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันย์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ